วันนี้แนนจะมาแชร์การร้อยลูกปัดเป็นสร้อยหัวใจแบบนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
พอเราได้ขนาดเส้นเอ็นที่วัดกะกับคอเราไว้แล้วนะเราก็จะมาเริ่มร้อยกันเลยโดยให้เราเนี่ยจับปลายทั้งสองด้านชนกันอย่างนี้นะแล้วก็รูดไปให้สุดให้มันเป็นแบบกะให้มันเหมือนแบ่งครึ่งไว้แล้วเราก็เริ่มการร้อยเลยเราจะเริ่มจากหัวใจตรงกลางก่อนนะคะโดยเราจะใช้ลูกปัดมุกเนี่ยร้อยเข้าไป8ลูกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เราก็เอาปลายเส้นเอ็นฝั่งหนึ่งเนี่ย ร้อยย้อนสวนเข้าไปที่ลูกปัดลูกแรกนะคะนี่ก็ดึงรูดมาเพื่อให้มันเป็นเราพยายามขยับเลื่อนๆให้มันอยู่ตรงกลางนะคะก็จะได้เป็นห่วงแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จับไปที่เส้นเอ็นฝั่งขวาร้อยลูกปัดเพิ่มเข้าไป4อันค่ะเพื่อนๆก็ร้อยไปเลย4อัน นี่ ก็รูดเข้ามาให้สุดนี้นะคะเอาปลายเส้นเอ็นเนี่ย สอดคล้องเข้าไปในลูกปัดจะข้ามไป1ลูกนะคะนี่มันมาจากตรงนี้ใช่ไหมเรานับข้ามไปลูกหนึ่งแล้วเราก็สอดเอ็นในลูกปัดถัดไปก็ให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เราก็ดึงเลยค่ะ ก็ดึงรูดเข้าไปให้สุดนี้พยายามปรับขยับให้มันแน่นๆโอเค แล้วก็พักตรงนี้ไว้ก่อนเราก็พลิกกลับด้านมานี่ฝั่งด้านซ้ายอันนี้นะคะก็จะร้อยลูกปัดเข้าไป4อันเหมือนกันเลยก็ร้อยไป4อันนะ ร้อยเข้าไป4อันแล้วเราข้ามอันนี้ไปเราไปสอดอันถัดไปโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลูดเลยค่ะลูดให้มันแน่นๆนี่ก็จะได้คล้ายๆหัวใจอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะเอาเส้นเอ็นฝั่งนี้นะคะสอดย้อนขึ้นไปฝั่งซ้ายแล้วก็เส้นเอ็นฝั่งซ้ายเนี่ยสอดย้อนลูกปัดขึ้นมาฝั่งขวาเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเราก็จะค่อยสอดย้อนเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงให้มันแน่นๆ เราก็จะย้อนขึ้นมาถึงอันนี้นะคะมันจะนับเหลือประมาณ3อันเนี่ยค่ะข้างบน1 2 3นี่แล้วก็สุดแค่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาเก็บอีกฝั่งนึงโดยที่เราจะย้อนขึ้นไปข้างบนเหมือนกันแล้วก็สอดไปเลย ตอนทำก็ใจเย็นนะคะเราจะย้อนขึ้นไปจนถึงให้เข้ากับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ ปุ๊บ นี่แล้วก็ขยับขยับทั้งสองฝั่งให้มันแน่น นี่ก็ได้เป็นรูปทรงหัวใจดวงน้อยๆของเราแล้วนี่นะคะขยับขยับให้น้องมีความแน่นขึ้นนะคะให้มันชิดๆกันลูกพอได้ทรงน้องหัวใจแล้วเดี๋ยวเราจะทำตรงสร้อยด้านข้างออกไปกันค่ะแล้วก็มาฝั่งหนึ่งก่อนจับเอ็นฝั่งหนึ่งมานะคะเดี๋ยวเราจะร้อยเป็นลูกปัดสีแดงนะคะค่ะเราก็ร้อยลูกปัดเข้าไปแบบปกติเลยนะคะร้อยเข้าไปเลยในเส้นเอ็นร้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะให้ความยาวที่เราต้องการนะคะ แล้วพอเราร้อยได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บตรงปลายกัน เราจะเริ่มจากใส่ตัว stopper นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะร้อยตัว stopper เข้าไปในเส้นเอ็นปึ๊บร้อยเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัว ก้ามปูนะคะ ไว้เวลาแบบเราติดตะขออะค่ะ เราก็จะเอาห่วงเงินๆตรงนี้นะคะ มาคล้องตรงรูตรงก้ามปูตรงนี้ก่อน จะใช้คีมปากแบนนะคะ มาช่วยในการคล้องห่วง แล้วก็จะเอาคีมง้างออกมาก่อนชึบนี่แล้วเราก็จะเอาห่วงเนี้ยนะคะลอยเข้าไปตรงห่วงของก้ามปู พอได้เข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็จะเอาคีมหนีบให้ห่วงมันปิดเหมือนเดิมนะคะเราก็จะได้ก้ามปูที่มีห่วงอย่างนี้ เอาเส้นเอ็นนะคะ ที่เราร้อย stopper ลงไปแล้วเนี่ย เราก็จะร้อยห่วงเงินที่เราคล้องกับตัวก้ามปูเนี่ยเข้าไป พอร้อยมาได้อย่างนี้แล้ว เราจะเอาเส้นเอ็นเนี่ยร้อยย้อนกลับเข้าไปในตัว stopper ค่ะ โดยที่ มีก้ามปูอยู่ในนี้ด้วยนะคะร้อยคล้องกลับเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็พยายามดึงปรับให้มัน แน่นๆนะคะ ให้ลูกปัดที่เราร้อยไปเนี่ยมันไม่ได้มี space ห่างกันเกินไปนะคะ ให้มันขยับให้มันแน่นๆ แล้วก็รูดไปจนสุด พอมันแน่นดีแล้วนะคะ แล้วก็มาที่ตัว stopper ตรงนี้แล้วเราก็เอาคีมนะคะบีบลงไปที่ตัว stopper ค่ะ ให้มันแบน เพื่อเป็นการล็อกเส้นเอ็นไว้นะคะ พอเราบีบลงไปเสร็จแล้วนะคะ เส้นเอ็นตรงที่เหลือเนี้ย เราอย่าเพิ่งตัดนะคะ เราสอดย้อนกลับเข้าไปในลูกปัด เพื่อเป็นการเก็บเส้นเอ็น ย้อนกลับไปสักประมาณ 5-6 เมตรอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรเนี่ย ตัดเส้นเอ็นก็เอาเอ็นซ่อนเข้าไปในลูกปัดอย่างนี้ ก็ได้ฝั่งที่เป็นก้ามปูแล้วนะคะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งด้านนี้เราก็ร้อยลูกปัดเหมือนกับฝั่งนี้เลยค่ะ ร้อยจนได้ความยาวที่เท่ากันกับฝั่งนี้นะคะ พอเราร้อยได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะร้อยตัว stopper เข้าไปก่อน ฝั่งนี้เราจะทำเอาห่วงเงินมาต่อๆกันเพื่อไว้ให้ปรับขนาดได้อะค่ะ ส่วนตรงปลายเนี่ยแนนก็แอบเอาลูกปัดสีแดงเนี่ยมาใส่ในห่วงสุดท้ายอันนึงนะคะ ให้มันแบบน่ารักน่ารัก เราก็ร้อยเข้าไปที่ห่วงนี่ แล้วเราก็จะร้อยย้อนกลับเข้าไปในตัว stopper นะคะ โดยที่ห่วงมันก็อยู่ในวงที่เราร้อยเส้นเอ็นเข้าไปด้วยนะคะ เราก็ดึงแน่นโอเคดีแล้ว เราก็เอาคีมหนีบลงไปตรงตัว stopper นี่เพื่อเป็นการล็อกเส้นเอ็นไว้นะคะ แล้วเราก็เอาเส้นเอ็นที่เหลือเนี่ยร้อยย้อนกลับเข้าไปในลูกปัดนะคะ เพื่อเป็นการเก็บเส้นเอ็นอย่างนี้ แล้วก็ดึง แล้วเราก็เอากรรไกรนะคะ มาตัดปลายเส้นเอ็นออกชึบ แล้วก็ซ่อนปลายเอ็นกลับเข้าไปในลูกปัดนะคะได้แบบนี้แล้วกลายเป็นสร้อย เวลาเราติดตะขอแล้วก็ติดชึบนี่ หรือเราจะเอาปลายสุดก็ได้อย่างนี้เสร็จแล้วค่ะสร้อยหัวใจ
หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคงจะชอบกันสำหรับไอเดียสร้อยลูกปัดหัวใจแบบนี้ ก็ไปใส่ไอเดียเพิ่มได้เลยนะคะ ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นสีสันอื่นๆ หรือลูกปัดแบบอื่นๆนะคะ เพื่อให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของทุกๆคนได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ